ก้าวสบายดีพี่น้องมาทุกผู้ทุกคนนะจ้า สบายดีไหม <laughs> เบิกชาบี้ให้มันเยอะพอด อุ้ย สบายดีไหมทุจ้าทุจ้าไหมทุจ้าสิทุจ้าเลยหัวเฉยหัวเฉย หนึ่งมันนะพี่น้อง หนึ่งมันใหญ่ๆเลย โควิดกับแม่เพิ่นไปขุด น้ำมิ้มอันนี้เพิ่นจ้ำไปครึ่งนึงละพุ่น อ๋อกินมันเด้อกินมันเด้อ บ่แม่นน้ำตาล น้ำเพิ่งน้ำมิ้มบ่แม่นน้ำผึ้ง อืม เจ็บบ่ เจ็บ เป็นมัน แซ่บพี่น้อง อืม อ่ะเจ็บปะ นี่มานั่งไป นั่งกับกระเทยน้อยพี่น้อง กระเทยน้อยกระเทยน้อยอาบน้ำมาได้สิ สี สีเสื้อคือเดียวเลยนะ สีชมพูคือเดียวอีก อุ้ย ความหวาน กินบ่ เก็บบ่ อันนี้เลย เลยเลยจิ้มบีบ่ โอ้ <laughs> ป๊บ มานั่งนี่นั่งเป็นหมู่ชาวนี่ สาวที่กินบ่ แซ่บ พี่มานั่งนี่นั่งโต๊ะนี่นั่งตั้งไป อะไรไหม
จำมันจำ
นักจำบ่บ่ <laughs> มานั่งพี่มานั่งพี่ สาวจะปิ้นให้พี่เอ้พี่พี่มาพี่
เอา
<laughs> หมุนเลย หมุนเลยพี่พี่มานั่งพี่
ไปไปไปจำไป
มาจิ้มมาจิ้มเลยมาจิ้มเลยพี่นั่งนี่ มานั่ง กินหนึ่งมันนี่พี่น้องหนึ่งมันต้นหรือว่า คนไทยเขาฮ้องมันอย่าง
สำปะหลัง
มันสำปะหลัง โอ้
สำปะหลังมันของลาว
ลาวเราฮ้องมันต้น มันต้น หรือว่ามันมันกอ บางคนเขาจะฮ้องมันกอ อ๋อ อ๋อนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย นั่งนั่ง อืมนั่งลง อืมอืม เอาไปปิ้งหรือเอาไปย่างก็แซ่บพี่น้อง จำน้ำมิ่มไหม อืม เหนียวไปแล้วปะเนี่ย เหนียวมาแล้ว เหนียวไปแล้ว ไม่ยังกับยัง ข้าวแก่ ข้าวแก่ เออ เรารีบไปส่งหมักเบงให้น้อง มีหมักเบงไปส่งเขาวันนี้วันจิน สินสิบสี่ เพลง มื้ออื่นสิบห้า อืม กินง่าย ได้แล้ว ได้แล้วกินเลย เอาเลยเลยเลยกินมันจะยากเนี่ยอ๋อ โอ้ น้ำมิ้นแม่โควิดเพิ่นเอามา ไปเอามาในสวนละบ้านนี่กินห้างมัน ครับ อืม กินเลยเอาเลยโอ้ยเลย หากันหนึ่งซุกเนาะ มันอยู่สวนตัวเอง บ่แม่นมันซื้อเลยซื้อ มันปลูก อืมแซ่บเลย หอม หอมเลย จานก็ จานจานเล็กปีเนียมใช่ไหมน้อง <laughs> เล็กปีเนียม หลายปีแล้ว ตั้งแต่น้องต้อยยังน้อยๆ แต่รุ่นแม่ เกิน ตามเกิน ให้แม่ไปบ่แม่มา กินของหวาน ได้แล้วไปละ หมดหัวเหนียววะ พอ พอลูกสาวพี่ให้ อืมเอาน้อยๆเอา พอเอาลูกสาวให้มั้ย อ้ำ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้ำอ้ำ <laughs> ยำอยู่หมดมั้ยอ้ำอ้ำ อ้ำ ดูดมือนะ แซ่บ หนาวๆวันนี้จี้ข้าวให้หน่อย จี้ข้าวจี้กินแซ่บ จี้ข้าวจี้ท่าปลาแดกท่าไข่ เอาเตามาตั้งแล้วกับ ปิ้งเตาน้อยๆไม่เอา ปิ้งให้เพียงน่ะ <laughs> ทู่เพียงน่ะ ฮะมาเฮ็ด นั่งตั้งน้ำชาไว้ เอาชาป้อนนะ ชาป้อนนะ อืมคาแลมกะแลมได้นี่กะแลมกะแลมหวานเออ นี่กะแลมหวานอ่ะปะ อืมนั่งลงลงมือลายเนาะ เออทุชาเนาะ ทุชาเลย ทุชาโอ้เก่ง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 ทุชาอีกทุชาอีก ทุชาอีก เอลลั่นปัดนะคะเอลลั่นปัดนะคะ เอลลั่นปัดนะคะ เต้นเอลลั่นปัดกันปิด มักม่วนให้ได้ เต้นเอลลั่นปัดนะคะ เออ <laughs> อาย กินกินหลายบ่ได้มัน กิน หัวหนึ่งอันนี้ก็อิ่มแล้วมันมันแบบอิ่มไว มันก็แบบ บ่ค่อยเอิ้น มักกินปานใดประเภทน้ำหวานบ่หยังนะ มักกินประเภทของส้ม ของหวานบ่ปานใด ไวไฟก็เข้าแล้วพี่น้อง เข้ามื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว แต่เพิ่นพาได้เก็บเงินจักมื้อใดเกินสองสามมื้อดอก ว่าใช้ก่อนบ่จักใดก็ยังบ่รู้รายละเอียด อ๋อมีผมเสริมสวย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 มีร้านเสริมสวยพร้อมพี่น้องอยู่นี่ค่ะ อันนี้เลยสิเป็นเสริมสวยกระเทยน้อย เบิ่งเพิ่นนุ่งเสื้อเฮิน ยิ้มได้ไหมยิ้มงานได้ไหมยิ้มหวานได้ไหมเออยิ้มหวานอ่า คือ เยอะมากที่เสริมสวยวะ เสริมสวยเด้อ เสริมสวยมีตัดผมนี่เนอะ ปนเลยกินมัน บ่มีบ่บ่ฮู้สิเฮ็ดคลิปหยังลงพี่น้องโอ้ย คิดคลิปก็ยังบ่ออกจักสิเฮ็ดหยัง อยู่ก็อยู่ละละ คันว่ามีเงินไปซื้อหั้นซื้อนี่มาเฮ็ดกินยังเออว่าใครได้อันนี้เงินก็บ่มีสิซื้อจักสิเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังก็ต้องใช้เนาะพี่น้องใช้อัน ลงทุนแน่นหนึ่งเฮ็ดหยังอะ แซ่บเลยพี่น้องมันเนี่ยมันออกผงๆกินกัน แซ่บหมุนเลยถ้วยเลย กินดีก่อน คุยน้ำผึ้ง น้ำนิ่มไม่น้ำผึ้งว่าพิษว่าถึก อ๋อ ความเหนียว แบบ อิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ต้อยแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี สุขุทุกคนนะจ้าที่เข้ามาติดตามที่ช่องของน้องต้อยต้อยขอบคุณนะจ้า คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายพี่น้อง พาพี่น้องมากินหนึ่งมัน คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย